Ooh, ma che va, ma che va, ma che bella. Gotta get it. Ooh, ma che va, makes my body dance for ya. Ooh, ma che va, ma che va, ma che bella. Gotta get it. Ooh, ma che va, makes my body dance for you. Ooh, ma che va, ma che va, ma che bella. Gotta get it. Ooh, ma che va, makes my body dance for ya. Ooh, ma che va.
และใน EP ที่ 7 นี้นะคะ พวกเราจะพาทุกคนไปเที่ยว 2 เมืองของ Belgium กันค่ะ นั่นก็คือเมือง Ghent แล้วก็เมือง Brussels นะคะ ซึ่งพวกเรามีเวลาน้อยมาก พวกเราจะไปเที่ยวยังไงไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ฝากติดตามด้วยค่ะ
Good morning ค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะ เราก็กำลังเดินทางจาก Brussels เพื่อไปเมือง Ghent กันค่ะ เราออกตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายของเราก็คือจะไม่มีคนมากแบบตอนบ่ายหรือตอนสายนะคะ เดี๋ยวเราไปชมความงามของเมือง Ghent กันค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ถึง Ghent เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราอยู่บนสะพานนะคะ เพื่อที่จะมองหันไปเห็นโบสถ์เมื่อกี้เรานั่งรถแทรมมานะคะ ทุกคนก็คือสะดวกมากเดินมาแบบ 200 เมตรก็คือถึงเลยนะคะ และเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะไปชมความงามของบ้านเมือง Ghent กันค่ะ
สำหรับบนสะพานเซนต์ไมเคิลนะคะ เป็นอะไรที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ นอกจากวิวโบสถ์เซนต์นิโคลัสแล้วเนี่ย เรายังสามารถเห็นถนนสองฝั่งนะคะเลียบแม่น้ำเลอิได้ค่ะทุกคน ซึ่งจะมีฝั่งกลาสไลน์แล้วก็โคเลนไลน์นะคะ และเราก็เลือกที่จะเดินฝั่งกลาสไลน์ก่อนค่ะ แล้วเราก็จะไปฝั่งโคเลนไลน์กันค่ะ และนี่ค่ะทุกคนคืออีก point หนึ่งนะคะที่ฟอยแนะนำให้ทุกคนมาเลยค่ะ โดยปกติทั่วไปนะคะ การที่จะถ่ายเห็นโบสถ์เซนต์นิโคลัสเนี่ย คนจะขึ้นกันไปถ่ายบนที่สะพานเซนต์ไมเคิลค่ะ แต่ว่าฟอยนะคะ เดินจากฝั่งกลาสไลน์มาที่โคเลนไลน์ค่ะทุกคน แล้วเราก็ถ่ายจากด้านล่างของสะพานเซนต์ไมเคิลนะคะ พร้อมกับวิวโบสถ์เซนต์นิโคลัสด้านหลังสวยๆค่ะ
และเรานะคะก็ถึงที่ปราสาทกราเวนสตีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อาจจะอ่านชื่อผิดนะคะ สวยมากคือเดินแบบว่าเลี้ยวมาปุ๊บก็คือเจอเลยแล้วก็เป็นอลังการแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนติดอยู่กลางแม่น้ำริมน้ำนะคะ
สำหรับเมืองเกนนะคะทุกคนเป็นเมืองที่เล็กๆน่ารักค่ะ จากเมื่อกี้ที่เราอยู่กันที่โคเลนไลน์นะคะ เราเดินมาที่กาเฟนสตีนเนี่ยและเดี๋ยวเราจะเดินไปที่จัตุรัสกลางเมืองกันค่ะ
มึงปั่นจักรยานมีน้องหมาอยู่ข้างหลัง
พวกเรานะคะรู้สึกว่าเราชอบเมืองเกนกันมากค่ะทุกคน เพราะว่าเมืองนี้เนี่ยยังคงมีสถาปัตยกรรมแบบยุคกลางให้เห็นค่อนข้างสมบูรณ์เลยค่ะ ซึ่งเมืองเกนนะคะสามารถผสมผสานระหว่างความที่เป็นยุคเก่าแล้วก็ยุคใหม่เนี่ยได้อย่างลงตัวแล้วก็มีเอกลักษณ์มากเลยค่ะ สำหรับพวกเรานะคะเดินทางจาก Brussels เนี่ยมาที่เกนน่ะไม่ยากเลยค่ะ ซึ่งนั่งรถไฟมาแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ขึ้นรถรางนะคะมาลงที่โคเลนมาร์กแล้วก็เดินเที่ยวตามจุดไฮไลท์ต่างๆได้ง่ายมากเลยค่ะ ยิ่งถ้าเป็นตอนเช้าๆแบบที่เรามานะคะ คนน้อยมากทำให้สามารถถ่ายรูปได้สวยไม่ติดคนเลยค่ะแล้วก็เดินได้สบายมากๆนะคะ และนี่ค่ะทุกคนคือข้อดีของการตื่นเช้าเพื่อมาเที่ยวค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Grand Place หรือว่ากองปาร์คในตอนกลางวันนะคะ ซึ่งเมื่อคืนอะเรามาในตอนกลางคืน แต่ตอนนี้ก็คือเป็นเวลา 10 โมงนะคะ คนแบบประมาณ4ล้าน2ซึ่ง <laughs> ก็คือถ่ายรูปแบบรถติดตลอดเลยค่ะทุกคน เราไปดูความสวยงามของ Grand Place ในตอนกลางวันกันค่ะ
จัตุรัสกองปลัสนะคะ ถือเป็นจัตุรัสที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในโลกเลยค่ะ จนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกในปี 1998 รอบๆของจัตุรัสนะคะ จะล้อมรอบไปด้วยสถาปัตยกรรมสไตล์กอธิกค่ะ โดยส่วนตัวใน EP ที่แล้วที่ได้ดูในตอนกลางคืน แล้วก็ใน EP นี้ที่ได้เห็นในตอนกลางวันนะคะ จะรู้สึกชอบตอนกลางคืนมากกว่าค่ะ เพราะว่าแสงไฟให้ความรู้สึกเหมือนว่าตกอยู่ในมนต์เสน่ห์ของที่นี่มากค่ะทุกคน
นี่นะคะ เราก็อยู่ที่เด็กผู้ชายฉี่หรือว่า Manneken Pis เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คนก็ประมาณ 76,000 นะคะ และนี่นะคะ เราก็ได้ Waffle ของเรามาแล้ว น่ากินมากทุกคน คือสั่งเป็นกล้วยวิปครีม แล้วก็เป็นช็อกโกแลตราดข้างบนนะคะ แล้วก็มีถั่วด้วย เดี๋ยวเราจะไปชิมกันค่ะว่าอร่อยแค่ไหน ตอนนี้นะคะเราแวะซื้อสตรอเบอรี่แล้วก็เชอร์รี่กันอยู่ค่ะ น่ากินมาก ใช่ไหมเนี่ย
ใน EP ต่อไปนะคะ EP ที่ 8 เป็น EP ที่ทุกคนเนี่ยพลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าพวกเรานะคะจะพาทุกคนเดินทางไปเมืองที่โรแมนติกที่สุด และอันตรายเกือบจะที่สุดนะคะ เป็นที่ไหนไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากปารีสฝรั่งเศสนะคะ ทุกคนจะสนุกลุ้นระทึกแค่ไหน หรือว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรไหมเนี่ย ฝากทุกคนช่วยติดตามด้วยนะคะ